สบายดีสบายดีสบายดีพอนยาไม่ยาแล้วก็สบายดีหมเพื่อนทุกคนเด้อสบายดีฟูหมูเพื่อนทุกคนฟูอยู่ใกล้และอยู่ไกลเนาะพอญ่าไม่ยาก็คือกันเด้อบอกว่าฟูอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ผูอยู่ไกลอยู่ไกลอะไรพี่น้องมณีสาวลาวกบสี่ผ้าพี่น้องไปทางพูนพี่น้องทางคุ่มเนือทางเฮือนแม่ยาทางเวินคืพี่น้องมนีสาวลาวสี่เอาขาคมไปให้เพือนพี่น้องจำนวนสามพื้นกับ เป็นปัจจัยของมญ,ญานุริดอะไรพี่น้องพื้นซื้อไห้มญาทองเวิร์นะเอาไว้ใส่ในเฮือนในซานก็มีจํานวนอยู่ซานพื้นพี่น้องมอนิสาลาวก็สีได้เอาไปไห้พิ่นไปพี่น้องไปเบิ่งไปซมนํากันเลยเนะาะซาลาวก็กำลังสิไปพี่น้องปไปเบิ่งไปซมนํากันเลยเด้อพูนทางเฮือนมญยาทองเวิร์ผู้มันิซาลาวก็สิพ้าพี่น้องละเบิ่งสวนดอกไม้พิ่นเลยพี่น้องเอ้ยอยนีเด้อ คนนี้ซาลาวกำลังสิไปอากาศยามเศร้านีนก็คคืมๆแต่ว่าอากาศดีแล้วพี่น้องมืันนี้เดอ้อเห็ดเรี่องเห็ดงานก็คือสีบอีดบ่มเอยปันไดเพราะว่ามันบ่มีแสงแดดนะคึ้ม ือฝนสิตกอีกมันอีก็ดีถนนคนทางเละตุ้มไป <laughs> สาวลาวกับมาหอนเทือนม่ยาทองเวอร์และพี่น้องสาวลาวเอาอันผ่าพรมมาให้เพิ่นผ่าพรมมันของม่ยานุริตเพิ่นเป็นผู้ซื้อนะเลยก็เอามาให้อันม่ยาทองเวอรนี่ดิอันเจ้าของเพิ่นก็ดีผ่าพรมกับจำนวนสามผืนนี่แต่ผืนงามๆผืนนี้ผืนงามแต่ขอบใจผืนขอบขอบใจหลายๆเด้อเพิ่นก็เอามาปกมาห่อไว้เรียบร้อยเลยปกห่อเรียบร้อยเลยนี่ เป็นบุญเป็นชาตที่เจ้ามากแต่ิปูในเงื่อนเท้าเลยเผลินกะห่อเก็บไว้เรียบร้อยจกงามเป็นระเบียบแล้วเอามาหอดเฮือนถึงซานเพื่อนเลยเด้อผ่าพรมจำนวนสามผืนหอดมือเลยเด้อหอดมือเพื่อนแล้วอันนี้กะสิเป็นนันเม็นเฮือนไม่น่ท้องเวิร์นอะไรพี่น้องอย่างนี้เพื่อนเพื่อนก็งามงามหอดมือหุ่นละลายแล้วแนีุ่่นเพื่อนหุ่นเผาเนาะมาจะไป บ่ได้ซูโยได้คืออันชานบ่ได้ซูโยเ่เรือนปู่างามแล้วงามเลยนนี่ได้มาเงินถึงซานแล้วดิมกดีใจหลายเพิ่นว่าดีใจหลายดีใจหลายได้ของพจนี่ทางนี้ก็พอาสมเพิ่นนั่งกินาฟเพิ่นอยู่นี่นี่ก็สิเป็นสิแม่นเฮือนซานบ้านบอนเพิ่นแลเฮือนาทองเวภาพกบัดมืดบัดแจ้งแซ่บบ่พ่อา ออเออว่ะลุกลงแรนแม่ออกกำลังกายว่าอย่างกินไรบ้านนั่นผนะู้น่ะก็มีนำ้ำชาเออกินนำ้ำชาเด็กแข็งแห้งข้นลายเติบแล้วอาอเด็กยิ้มเป็นยิ้มเป็นเลยได้มาอยู่บ้านดีใจหลายอันนี้มองงชุกไปสลายเนาะ บ่ได้เอามากินบ่งม่วงอยู่นะฮะแล้วเอามาอยู่แต่ว่าวันเออยังมีใ,าาใครอยู่มันยังเป็นเนาะอยู่ในนาขน้อยโบดไ,ได้มีได้บ่างม่วงม่วงเป,เป็นกระชับนั่นบางๆขน้อยนนออกไปหลายเถื่อนอะไไปเบิ่งอยู่กระชับนั่นแล้วชับนั่นแล้วมังม่วงปีนี้นนมันบโดกมันบโดกมันกักกินแต่แถมนี่ถมนี่โม่หักมันบโดกหักอันว่าพื้นอยู่ในเมืองก็เป็นราคาได้โลหนึ่งสิบห้าพันเขาได้มองลองฮะโลหนึ่งสิร้านเท่าน้นสี่ฮันนูไล ซาลาว,ลวก็เอา,าผ้าพรมมาให้เพลินเป็นทีเรียบร้อยเลยบัน,นิซาลาวก็สีได้เมื่อก่อนพี่นอ้อ,อ,นนองเมื่อก่อนเดินไปย่าท้องเวิน์ดเด้อโดยโดยโดยซาถูเพิร์นซานบอนบอนเพิ่์นบัน,นิซาลาวก็สีเมื่อก่อน นี่กำม่ย่าผูมาเพิ่นกำลังชิ้ยางมะรินสซาลาวก็ะัดกำลังชีมือไงนี่ถาวแห้งแล้วเพิ่นก็ได้ไงนี่แล้วก็ถ่าวแห้งได้ถ่ายบริเวณสวนดอกไม้เพิ่นบึงก่อนนี่บนันทึกซาลาวสิพาบึงสวนดอกไม้รอบๆเหือนนเพิ่นพี่น้นอง បាត់แจ้งบัดមើលមកបោះนาะຫມາກลําใหญ่ព្រឹកປີនេះក្ដុកຢູ່ដែរតែบ่ຄືປີທີ່ແລ້ວຫມາກลําใหญ่ປີແລ້ວຫນີดົກແຮງປີនេះក្ដុកຢູ່ໃນហັກហកល ாய் ແຮງបែបໃດ ดอกไม้แสงแดดกำลังผ่พุ่มพูพี่น้องเออเพินน่นมีบังหุงเด้อเพิ่นปลูกมังหง่งบังมง่วงเพิ่นกระดกได้ปีนี้อยู่ในเฮือน หล,ลังนั้นก็จะเป็นเฮือนนั่นนายคุณเนตแล้วก็เ,นนเฮือนนี่เพื่อนแม่ยาผูมาแล้วก็หลังนี่ก็เฮือนนัน่นอันผู้ใด้บุกไออันพวกไอ้เลิมนะพอดเพิ่นอยู่เมือง,งนอกนะ

มาอนนี่ก so ็ชิไดยจบคลิปลงเพียง่นนี้เด้อพี่น้องเด้อมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ซาลาว์เนี่ยเด้อบ๊ายบายสบายดี